ยินดีต้อนรับสู่รายการ ChickenGamie ช่องสาระเกมและอินดี้เกม นับตั้งแต่ Street Fighter ทู ได้กลายไปเป็นเกม action fighting แบบตัวต่อตัวที่บูมที่สุดในยุคปี เก้าสิบ เกมแนวนี้ก็มีการพัฒนาต่อเนื่องมาโดยตลอด เพื่อให้ผู้เล่นได้เข้าถึงความสมจริงในการต่อสู้อย่างใกล้เคียงความเป็นจริงที่สุด หลังจากนั้นไม่นาน สอง ปีเองวงการ fighting เกมก็ต้องตกตะลึง เมื่อเราได้เล่นเกมแนว Street Fighter ที่ทำออกมาในรูปแบบ สาม ดี ว้าวมากๆในยุคนั้น แม้ว่าหน้าตาตัวละครในเกมจะเป็นหน้าโคตรจะเหลี่ยมก็ตาม รูปร่างของตัวละครตอนนั้นไม่ใช่จุดสนใจเท่ากับเราจะได้เห็นตัวละครในหลายมุมมองหมุนกล้องได้ เราได้เห็นตัวละครทั้งในด้านบนด้านข้างแถมยังพลิกตัวได้ เก๋ามากๆ จนค่ายอื่นต้องหันมาทำหัวเหลี่ยมตาม แม้แต่ Tekken อย่าเพิ่งดูถูก Virtua Fighter นะครับ การที่ Tekken ไปได้สุดกว่า อาจจะมีหลายปัจจัยทั้งเนื้อเรื่องสุดโต่ง ตัวละครก็สุดไม่แพ้กัน ถ้าใครยังไม่เคยเห็น Tekken หนึ่ง แอดเอาตัวอย่างมาให้ดูด้วย จะเห็นว่าความเหลี่ยมมีน้อยกว่า เพราะมันทำมาทีหลัง และตัวเอกบางตัวมันก็คล้ายกับทางฝั่ง Virtua ด้วย แต่ทาง Virtua Fighter ก็ใช่ย่อยครับ มันดันมีพระเอกคู่เหมือนกัน เป็นนักคาราเต้กับฝรั่งผมทอง เหมือนกับเกม Street Fighter เป๊ะ ตกลงนี่มันอะไรกัน แต่ Sega เขาเอาจริงนะครับ เจ้าตัวละครสองตัวนี้ก็คืออากิระกับแจ็คกี้ชาน เอ้ยไม่ใช่ครับ แจ็คกี้ไบรอันครับ และสิ่งที่ทำให้ Virtua แตกต่างจากเกม Fighting หนึ่งต่อหนึ่งอย่างชัดเจน นั่นก็คือเกมนี้มี Ring Out ตกนอกเขตก็ถือว่าแพ้ ซึ่งหลังๆก็มีคนก๊อปมานะครับ แต่เกมนี้ทำมาก่อนนานแล้ว และจุดเด่นอีกอย่างก็คือการเคลื่อนไหวและ balance ของตัวละครที่ทำมาค่อนข้างจะดีครับ เราจะไม่ได้เห็นตัวละครที่มีพลังแตกต่างกันอย่างสุดโต่งอย่าง Street Fighter ซึ่งแต่ละตัวจะมีทั้งตัวที่เคลื่อนที่ได้ไวมาก พลังทุ่มแรงมากๆ หรือต่อยปล่อยพลังได้อะไรแบบนั้นครับ และเกมนี้ไม่ค่อยสนเนื้อเรื่องกับปูมหลังตัวละครสักเท่าไหร่ นับตั้งแต่ Virtua Fighter หนึ่ง เปิดตัวมาในรูปแบบ Arcade ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม มาปีถัดมาในปี เก้าสี่ ก็มีภาค Virtua Fighter สอง ตามมาติดๆ
Fight! One. Ready, go!
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก Virtua Fighter สาม ก็ตามมาครับ ในระหว่างนี้มีเกมคอนโซลด้วย Virtua Fighter ได้ไปโผล่ในเครื่องเล่นของ Sega มาแล้วทุกตัว ตั้งแต่เครื่อง Saturn Sega Genesis หรือ Mega Drive นะครับ รวมทั้ง Dreamcast แม้ตลาดเครื่องเกมของค่าย Sega จะไปได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่ก็มีมาถึงภาค ห้า นะครับ ณ ตอนนี้ Virtua Fighter ห้า ยังคงทำอาร์เคดอยู่ และ port มาในคอนโซลเครื่อง PlayStation สาม ส่วน PlayStation สี่ ก็ทำมาเป็นมินิเกมใน Yakuza หก ครับ แม้จะยังไม่มีภาคใหม่มาแต่ Virtua Fighter ห้า ก็ยังถูกนำกลับมาพัฒนากราฟิกใหม่ในซีรีส์ Virtua Fighter Ultimate Showdown ตอนนี้น้องๆคงได้รู้จักเกมสุดเก๋าอย่าง Virtua Fighter มาได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ หากจะนับอายุของเกมนี้ถ้านับจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ก็ราวๆ ยี่สิบแปด ปีเข้าให้แล้ว มีใครในนี้อายุเกิน ยี่สิบแปด ปีบ้าง ในเรื่องของการพัฒนาเกมนี้นะครับ ก็คือค่าย Sega เอ เอ็ม ทู เขาได้ทำเวอร์ชันแรกออกมาในรูปแบบเกมตู้อาร์เคดเกม Sega ณตอนนั้นกำลังฮอตสุดๆ เขามีคอนโซลของตัวเอง แล้วปีถัดมาก็ port ลงเครื่อง Sega Saturn ก่อน Tekken จะออกปีหนึ่ง ณ ปีนั้น Virtua Fighter ก็ได้มีภาคสองมาแล้วเรียบร้อย ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก แม้ Sega จะมี Virtua Fighter มาถึง สาม ภาค มี Sega Saturn และก็มี Virtua Fighter ทู เป็นเวอร์ชันคอนโซล ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก มีเครื่อง Mega Drive หรือ Sega Genesis นะครับ และออกอาร์เคดเกม Virtua Fighter ทรี มาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นี้เอง และในปีนั้น Sega ทำเครื่องเล่นมือถือแบบ Handheld ด้วยนะครับ ถ้าเทียบกับ Nintendo Switch ก็คล้ายกันมาก แต่จอเล็กนิดเดียวเองครับ เห็นไหมแล้วว่าเด็กยุค เก้าสิบ มีเกมสนุกสนุกและมีเกมอาร์เคดที่มี Virtua Fighter ที่เคยเป็นเกมอาร์เคดหยอดเหรียญ สี่สิบ บาทเล่นกับจอใหญ่เบิ้ม ตั้งเด่นสุดเท่ในศูนย์เกม ถึงตอนนี้ทีวีจอใหญ่จะถูกลงมากแล้ว แต่บรรยากาศที่เต็มไปด้วยเด็กๆต่อคิวท้าดวลกันอย่างคึกคัก คงเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้ในยุคเกมปัจจุบันนี้ และ Virtua Fighter ก็เป็นหนึ่งในเกมรุ่นบุกเบิกที่โตมาพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆในวงการเกม สำหรับใครที่ยังไม่เคยลองเล่นเกมนี้ สามารถไปสมัคร พี เอส Plus แล้วเล่นเกมนี้ฟรีได้ครับ แล้วพบกันใหม่กับประวัติและสาระเกมน่าสนใจได้ตอนหน้า สวัสดีครับ